ร่างทองของจริง สามสาวทีมชาติไทย ทุบสถิติท็อปโลก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เปิดผลงานเด่น สาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า พรพรรณติดท็อป ห้า มือเซตดีที่สุดบนเวทีโลก จบลงอย่างเป็นทางการสำหรับรอบแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Nations League สองพันยี่สิบห้า โดยทีมชาติไทยคว้าอันดับที่ สิบเจ็ด และสามารถอยู่รอดในลีกสูงสุดได้สำเร็จ หลังจากโชว์ฟอร์มสู้สุดใจในแมตช์สุดท้ายกับทีมชาติแคนาดา แม้จะพ่ายไป สอง ต่อ สาม เซต แต่ยังเก็บแต้มสำคัญได้เพียงพอ ในทัวร์นาเมนต์นี้ นักตบลูกยางสาวไทยหลายคนสร้างผลงานโดดเด่น โดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือ ฟอร์มยอดเยี่ยมของพรพรรณเกิดปราด มือเซตคนสำคัญของทีม ที่จบรอบแรกด้วยการเป็นอันดับ ห้า ของผู้เล่นที่เซตบอลสำเร็จมากที่สุด ด้วยจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด ครั้ง พรพรรณเซตบอลผิดพลาดเพียง หก ครั้งเท่านั้น และมีค่าเฉลี่ยการเซตที่นำไปสู่การทำแต้มอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าสอง ครั้งต่อแมตช์ ขณะที่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของการเซตบอลอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับเป็นผลงานที่โดดเด่นในระดับโลก โดยอันดับหนึ่งในหมวดนี้คือ จางซีฉวน จากทีมชาติจีน ที่ทำได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจคือ พิมพิชยากกรำ ดาวตบหัวเสาของไทย ซึ่งทำคะแนนจากการโจมตีได้มากที่สุดเป็นอันดับ หก ของลีก ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน โดยมีอัตราความสำเร็จจากการบุกอยู่ที่ สี่สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ หากรวมคะแนนจากทุกรูปแบบ พิมพิชยาจัดอยู่ในอันดับ เก้า ของผู้เล่นที่ทำแต้มรวมมากที่สุดบนเวทีโลกครั้งนี้ ด้วยคะแนนรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน แบ่งเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้มจากการบุก สาม แต้มจากการบล็อก และ สาม แต้มจากการเสิร์ฟ ขณะที่เกมรับก็มีนักกีฬาชาวไทยที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยปิยนุชแป้นน้อย กลายเป็นผู้เล่นที่รับบอลแรกได้สำเร็จมากที่สุด เป็นอันดับ แปด บนเวทีโลก ด้วยจำนวน หกสิบห้า ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่ครองอันดับหนึ่งในหมวดนี้คือ ลีน่า เอลสไมเออร์ จากทีมชาติเยอรมนี ที่รับบอลได้ถึง หนึ่งร้อยหก ครั้ง ศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า รอบแรกครั้งนี้จึงสะท้อนถึงศักยภาพของนักวอลเลย์บอลไทย ที่แม้จะเผชิญคู่แข่งระดับโลก แต่ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงฝีมือที่ไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย และพร้อมพัฒนาสู่ระดับโลกต่อไป
สื่อโลกคลั่ง ขึ้นหน้าหนึ่งปรากฏการณ์วอลเลย์บอลหญิงไทย สะเทือนเวทีโลก สื่อโลกมองไทย ความสำเร็จมาจากใจนักสู้ สื่อระดับโลกอย่าง เอฟ ไอ วี บี ถึงกับพาดหัวข่าวว่า Thailand Survive Canada Secure Spot in วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก พร้อมระบุว่าไทยสามารถเอาชนะความกดดันและสร้างปาฏิหาริย์จากการเก็บ สอง เซตในนัดสุดท้ายได้สำเร็จ แม้จะเริ่มสัปดาห์ที่ สาม ด้วยการรั้งอันดับสุดท้าย อันดับ สิบแปด และมีเพียง ห้า คะแนนจากชัยชนะนัดเดียว การคัมแบ็กครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ทีมไทยยังได้แข่งขันต่อในเวทีระดับโลก แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับแฟนวอลเลย์บอลทั่วอาเซียนและเอเชีย ที่ได้เห็นถึงความทุ่มเทและหัวใจนักสู้ของทีมสาวไทย นี่ไม่ใช่แค่แมตช์ที่ช่วยให้อยู่รอด แต่เป็นการย้ำชัดอีกครั้ง ว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงเป็นหนึ่งในพลังสำคัญของวงการลูกยางโลกอย่างแท้จริง โดยสื่อระดับโลกได้บรรยายต่อว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยฮึดสุดใจ คว้าตั๋ว วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก ท่ามกลางสายตาโลกจับจ้อง ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สร้างปรากฏการณ์ที่น่าจดจำอีกครั้ง หลังดวลเดือดกับทีมชาติแคนาดา หนึ่งในทีมแกร่งระดับโลก ก่อนจะพ่ายไปอย่างหวุดหวิด สองต่อ สาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม และ สิบสาม ต่อ สิบห้า ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจ แต่การเก็บได้ สอง เซตในเกมนี้ ส่งผลให้ทีมไทยคว้า หนึ่ง คะแนนสำคัญ ปลดล็อกความกดดันครั้งใหญ่ และการันตีการอยู่รอดปลอดภัยใน วี เอ็น แอล ฤดูกาลหน้า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ ท่ามกลางความดีใจ น้ำตาและความภาคภูมิใจของนักกีฬาทุกคน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในใจแฟนกีฬาไทยครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะ แต่สะท้อนถึงหัวใจของนักสู้ ที่ไม่ยอมแพ้แม้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์กดดันขั้นสูงสุด โดยเฉพาะในเซตที่ สี่ ที่เกือบหลุดมือ ก่อนสาวไทยจะฮึดกลับมาและคว้าเซตสำคัญได้อย่างเหลือเชื่อ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกร ถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มใจ และเดินมากอดนักกีฬาแน่นด้วยความโล่งใจหลังจบแมตช์สุดระทึกนี้
โค้ชแคนาดาเปิดใจหัวเสีย ช็อตดราม่าเกมดวลทีมสาวไทย โค้ชแคนาดายันเจอไทยไม่มีผ่อนเกม เร่งเต็มที่แม้ไร้ผลต่ออันดับ ยกเกมดราม่ากับไทยคือโอกาสพัฒนาดาวรุ่ง แต่หัวเสียช็อตขอดู challenge ไม่ได้ จิโอวานนี่ คุยเดตตี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา ออกมาเปิดใจหลังเกมสุดเข้มข้นในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's Nations League สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม นัดสุดท้าย ซึ่งแคนาดาเฉือนชนะทีมชาติไทยไปอย่างสูสี สามต่อ สอง เซต ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม สิบห้า ต่อ สิบสาม แม้แมตช์ดังกล่าวจะไม่มีผลต่ออันดับของทีมแคนาดา แต่กุยเดตตี้ยืนยันว่า ลูกทีมของเขาลงเล่นเต็มที่ ไม่มีการผ่อนเกม พร้อมเน้นว่าเกมนี้คือโอกาสสำคัญในการผลักดันนักกีฬาดาวรุ่งให้เติบโต มันเป็นเกมที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับนักกีฬาดาวรุ่งของเรา บางคนเพิ่งเล่นใน วี เอ็น แอล เป็นปีแรก และเธอก็เป็นคนที่ทำแต้มสุดท้ายให้เรา ผมมีความสุขมากที่แคนาดาลงเล่นเพื่อชัยชนะ เรารู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนสำหรับทีมไทย สำหรับเราอาจไม่สำคัญในแง่ของคะแนน แต่เราต้องการแสดงให้เห็นว่า เราสู้ทุกแมตช์ทุกคู่แข่ง โค้ชชาวอิตาเลียนกล่าว ในช่วงท้ายเกมยังเกิดประเด็นดราม่า เมื่อแคนาดาร้องขอใช้ระบบ challenge แต่ไม่ได้รับอนุญาตทำให้เจ้าตัวออกอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด คุณก็คงเห็นว่าเราหัวเสียกับกรรมการในช่วงท้ายเซตใช่ไหมครับ จะถูกหรือผิดก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่ให้ดู challenge แล้วจะเอาอะไรมาอธิบาย วัตถุประสงค์ของระบบ challenge ก็เพื่อไม่ให้โค้ชทะเลาะกับกรรมการ แต่ถ้าคุณไม่ให้ใช้ challenge เราจะไม่รู้เลยสำหรับผลการแข่งขันนัดนี้ แม้ทีมชาติไทยจะแพ้ แต่สามารถเก็บได้ สอง เซตทำให้มีคะแนนรวมเพียงพอที่จะลอดตกชั้นจาก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ